สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้ากะ อีใหม่เฮ็ดไม้กวาดเบิก เฮ็ดคลิปไม้กวาดอีกใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ หลังจากห่างหายมา ไล่มือไล่เว้นบ่ได้ เฮ็ดไม้กวาดไล่มือแล้ว บ่ได้เฮ็ดไม้กวาดให้เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เบิ่งลายมือแล้วกะ ที่ได้มาเฮ็ดเนาะ ว่าแต่ขาเวียกเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้บ่ได้เฮ็ด แล้วก็ฟ้าวฟ้าวเฮ็ดไม้กวาดให้อัน เอฟ ซี ให้ลูกค้าที่สั่งมาก็เลย บ่ได้ทำคลิปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ มา เฮ็ดให้เบิ่งอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ จับเป็นลูกก่อน ก่อนอื่นป้าก็ต้องมาจับเป็นลูกก่อนแล้วก็มาเฮ็ดด้ามเนาะมามาผ่าด้ามเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่เนาะ รอใหม่เด้สั่งใหม่ก็บ่ได้มาจักเที่ย มันได้ เว้าบ่ได้ยินเสียงกันก็เลยป้าก็เลยบ่อยากเฮ็ดคลิปเที่ย เอาไว้ ได้ใหม่มาก็อีได้ เฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่ง เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ มี เอฟ ซี ถามมาโทรมาอันนั้นมาเนาะว่าอยากได้เข้มมาหั่น มาไล่บอนอยู่ แล้วมันบ่มีไล่เนาะป้าก็มีแค่ได้เฮ็ดอันพอได้เฮ็ดคลิปนี้ซื่อๆแล้วก็ได้เฮ็ดให้ คนที่เขาสั่งมา ออเดอร์เข้ามารัวๆก็เฮ็ดจับบ่ทันแล้ว <laughs> คันซ่าไปเดก็ขอโทษขออภัยเด้อเด้อค่ะเด้อ ซ่าไปเดก็ขอโทษหลายๆเพราะว่าป้าเฮ็ดคนเดียวแล้วมันบ่ทันแท้ๆ ลูกก็ยังบ่ปิดโรงเรียนเที่ย ลูกปิดโรงเรียนแล้วก็อีมีเวลาช่วยแม่เด้ ทั้งเฮ็ดด้ามทั้ง รีแคม ก็ซ่าไปได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ยากเอ้ยแยกแยกเข้มก็ยาก นานได้ แต่ว่าถ้าเราแยกไว้แล้วจับเป็นหล่อนๆไว้แล้วก็เฮ็ดได้ไวอยู่ รู้จักมาคอยเบิ่งอันตอนที่ป้า เริ่มเฮ็ดกันอีกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าจัด